ติดแท็กซิ่งแล้วทำยังไงดี สามารถยื่นกู้ได้หรือเปล่านะ แล้วต้องแก้ยังไงเนี่ย ในคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ นุจาก Bangkok Car Center อีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็ได้นำสาระเกี่ยวกับเรื่อง Finance มาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะครับ การที่เราเคยไปยื่นขอสินเชื่อทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบ้านรถบัตรเครดิต หรืออะไรก็ตามนะครับ ซึ่งบางคนนะครับอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าแค่เช็คเฉยๆ ยังไม่ได้ยื่นกู้ ยังไม่ได้ยื่นขอสินเชื่อ แต่นั่นแหละครับ แบบนั้นก็หมายความว่าเรายินยอมที่จะเปิดเผยข้อมูลแล้ว ทุกครั้งที่มีการให้เซ็นเปิดประวัติเช็คเครดิตนะครับ นั่นก็หมายความว่าคุณติดแท็กแล้วหนึ่งครั้งแน่นอนครับในแง่ของผู้ที่ปล่อยสินเชื่อนะครับเขาก็อาจจะมองว่ามันไม่ปกตินะครับเหมือนกับว่าเขาจะให้คุณยืมเงินแล้วเขามีข้อมูลของคุณว่าคุณก็เคยไปขอยืมเงินมาก่อนหน้านี้แล้วมันดูผิดปกติใช่ไหมล่ะครับการที่คนคนหนึ่งจะขอสินเชื่อในหลายๆที่พร้อมๆกันในเวลาไล่ๆกันแย่ไปกว่านั้นนะครับบางคนไม่เข้าใจในเรื่องนี้ไม่เคยมีเครดิตมาก่อนอาจจะอยากสร้างเครดิตโดยการไปยื่นขอสินเชื่อบัตรเครดิตบัตรเงินสดพร้อมๆกันหลายๆที่ในแบบนี้ยังไงก็โดนแท็กซิ่งแน่นอนในข้อมูลเครดิตของคุณจะถูกมองว่าผิดปกติครับ ถ้าคุณเคยติดแท็กซิ่งมานะครับก็ยังสามารถยื่นกู้ได้นะครับถ้าประวัติก่อนหน้านี้คุณมีประวัติเครดิตดี Finance บางที่เขาก็อนุโลมนะครับอาจจะเคยแท็กมาสักครั้งหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่าแท็กมา ห้าหก ครั้ง เจ็ดแปด ครั้งอันนั้นก็มองเป็นผิดปกติครับไม่ได้เหมือนกันบางที่ก็อาจจะอนุโลมโดยการปรับเงินดาวขึ้นอาจจะให้กู้ในยอดที่น้อยลงไปนะครับแต่ถ้าคุณไม่มีเครดิตมาก่อนเลยเนี่ยนะครับแล้วก็เคยไปยื่นเช็คหลายที่เคยไปยื่นขอสินเชื่อมาแล้วหลายที่นะครับแล้วก็ไม่ผ่านสักที่แบบเนี้ยผมแนะนำให้พักก่อนนะครับ พักสักหกเดือนหรือหนึ่งปีแล้วก็ไปยื่นใหม่นะครับแบบนั้นก็จะทำให้คุณมีโอกาสสามารถขอสินเชื่อได้นะครับ ข้อแนะนำนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเครดิตหรือไม่เคยกู้อะไรมาก่อนเลยนะครับอยากให้คุณลองศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนศึกษาดูดีๆว่าคุณจะยื่นอะไรคุณจะกู้ซื้ออะไรคุณจะผ่อนอะไรนะครับไม่อยากให้รีบร้อนนะครับแบบว่ากลัวไม่ผ่านยื่นยื่นไปก่อนเช็คเช็คไปก่อนหรือหว่านแหไปหลายๆที่แบบนั้นไม่แนะนำเลยนะครับทางที่ดีปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับเตรียมเอกสารเตรียมข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างให้แน่นแล้วก็ยื่นไปทีเดียวให้ผ่านเลยครับอย่างเช่นถ้าคุณจะปรึกษาเกี่ยวกับสินเชื่อรถยนต์นะครับก็สามารถปรึกษามาที่ Bangkok Car Center ได้เลยครับเหมือนอย่างที่หลายๆคนที่เป็นลูกค้าของเราก็ได้รถไปใช้อย่าง happy กันครับทางเราก็บริการให้คำปรึกษาได้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับ อยากให้ศึกษาให้ดีก่อน อย่าใจร้อน จะยื่นอะไรจะกู้อะไรจะซื้ออะไร ถ้าไม่อยากให้ติดแท็กซิ่งนะครับ แนะนำให้ปั้งทีเดียวผ่านไปเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ ยังไงก็ขอให้ยื่นกู้ผ่านได้อย่างง่ายดายนะครับผมขอบคุณครับ หากเพื่อนๆรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ